นายสุชาติ ทีคะสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นางสาวพัชรอร วงศ์กำแหง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นางกนกพร พรรณเทวี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย และนางพร้อมจันทร์ ทีคะสุข รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยคณะหัวหน้าส่วนราชการ คณะเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย และสมาชิกชมรมเพื่อนรู้ใจ ร่วมกิจกรรมจัดทำอาหารสด นำสมุนไพรอัญชันมะนาว และสปาเกตตี้ซอสหมูบรรจุกล่องในวันหยุด เพื่อส่งมอบเป็นกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ ในการที่บุคลากรทางการแพทย์ได้ทุ่มเทแรงใจแรงกาย ในการดูแลและรักษาผู้ป่วย และผู้ที่เข้ารับการกักตัวในความดูแล ผู้ติดเชื้อและเฝ้าระวังโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ยังโรงพยาบาลสนาม โรงแรมไพลินสุโขทัย อาคารชวนชม ศูนย์พักคอยและแยกกัก มหาวิทยาลัยรามคำแหงสุโขทัย เพื่อช่วยกันทำงานปฏิบัติหน้าที่ต่อสู้กับโรคร้าย ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน
ได้ครับ ได้ครับ แพงไหมครับเนี่ยจานเนี้ย
มันเป็นด้วยใจ ราคาใจ
มันวางไว้เฉยๆอะค่ะ ที่เราได้ค่ะ
ไม่ ผมต้องใส่ถุงมือนะจับ